ดังไปทั่วโลกเลยนั่นคือ LISA BLACKPINK นะคะ ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ของสาวๆ BLACKPINK นะคะ จะจบกันครั้งนี้จะจบมานานแล้วนะคะ ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งได้สัก2อาทิตย์นะคะ แต่ว่าครั้งนี้ความประทับใจโมเมนต์ต่างๆ ยังไม่จบ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยลิซ่านะคะได้โพสต์ขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะคะ ที่ไปให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลย ซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์ใน IG นะคะ บอกว่าอย่างแรกเลยหนูดีใจและตื่นเต้นมากที่ได้เจอกันในรอบหลายปี ทั้ง2วันมีคนมาให้กำลังใจอย่างล้นหลามอย่างที่หนู ได้บอกไปว่ารู้สึกโชคดีและมีความสุขทุกครั้งที่ได้ขึ้นแสดงต่อหน้าบลิงค์ขอบคุณและประทับใจในความรักและกำลังใจที่ทุกคนมีให้หนูมาตลอด ดีใจทุกครั้งที่ได้กลับบ้าน รักและคิดถึงเสมอนะคะ Love Thai BLINK ค่ะนี่ก็อย่างที่เห็นเลยแล้วก็มีแบบคนในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์มากเลยนะคะนี่เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นแบบดีเจมะตูมนะคะมิวนิษฐานะคะ หรือว่าเดียน่าพี่ธัญญาก็มาคือแบบทุกคนรู้สึกจริงๆต้องบอกว่ายังไงแบบนานๆทีเราจะเห็นลิซ่าได้พูดภาษาไทยเนาะเพราะปกติน้องจะอยู่แบบเกาหลีเป็นหลักแต่พอมาอยู่แบบในบ้านเกิด ก็ได้เห็นน้องแบบพูดภาษาไทยเยอะขึ้นแล้วแบบเฮ้ยพิมพ์เป็นภาษาไทยด้วยมันรู้สึกแบบอุ้ยน้องน่ารักจังเลยเราได้เห็นแบบน้องในมุมแบบนี้อะไรอย่างงี้ก็เชื่อว่าแบบการมาเมืองไทยครั้งนี้คือแบบลิซ่าจะต้องอิ่มเอมมากได้เห็นแบบได้เจอย่าได้เจอแบบทุกๆคนหรือว่าเพื่อนๆด้วยนะคะเอาเป็นว่าให้กำลังใจสาวคนนี้ต่อไปดูซิว่าจะมีผลงานใหม่ๆอะไรมาฝากเรากันบ้างนะคะ